เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey และคลิป Pokemon Go เช่นเคยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ Subscribe ทุกคนกดให้ด้วยนะครับ กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มาทุกคนครับคลิปนี้นะผมเป็นคลิปกิจกรรมนะครับ ก่อนเริ่ม Go Tour Hoenn นะครับผมเป็น quest พิเศษนะ เหมือนปีนี้เขาจะแจกให้เราได้เข้ากิจกรรมฟรีแค่ทำ quest อันนี้เสร็จนะทุกคน ตอนนี้นะผมเข้ามาที่ quest นี่ครับผมไพพ่อรัมบิ้งนะครับ อันนี้ก็เป็น quest ที่เราจะได้รับตั๋วกิจกรรมนะ เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ต้องทำ quest ในการจับมอนธาตุน้ำธาตุสายฟ้าหรือว่าธาตุแมลงนะผมจำนวน 5 ตัวนะฮะ แล้วก็จับธาตุไฟธาตุพืชหรือว่าธาตุดินเนี่ยอีก 5 ตัวนะครับ และอันสุดท้ายเนี่ยก็คือให้จับโปเกมอนในเขตโฮเอ็นทั้งหมด 10 ตัวนะครับ อะไรก็ได้ซ้ำได้เนาะทุกคนนะ มาเรามาจับกันเลยฮะ โอเค คลิปนี้ก็ไม่น่าจะยาวเท่าไหร่นะครับผมก็มาทำ quest ให้ดูนะครับผม และแน่นอนนะครับผมถ้าต้องการเติมเงินให้เกิดความคุ้มค่าที่สุดกับเงินที่เราเสียไปต้องทำยังไงครับผม มีบริการเติมเกมโปเกมอนโกนะครับผมคุ้มค่ากว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากใครมีปัญหาเรื่องการเติมเกมไม่ได้นะครับ หรือรู้สึกว่าเติมแล้วยังไม่คุ้มค่ามากพอนะครับผมสามารถติดต่อเพจตามรูปที่แสดงนี้ได้เลยนะครับผมแคปจอนี้แล้วไปแจ้งได้เลยนะ ได้ราคาคุ้มค่ากว่าที่เติมเองแน่นอนครับ รีบเติมและมาตีบอสลุ้น shiny และเกลือไปด้วยกันนะครับ <laughs> มาฝากไปด้วยนะครับผมสำหรับสปอนเซอร์เรานะครับผมโอเคครับผมมาเรามาจับมอนกันต่อนะธาตุหินเหมือนจะไม่มีป่ะวะ G O D นะไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่มีป่ะเอ้า น้องเป็นธาตุดินด้วยเหรออ๋อเป็นดินกับหินนะครับแทบจะทุกตัวเลยสินะไอเนี่ยมันก็ gen 2โอนิซูซูเมะมัน gen 1อ่ะ ไอบูเนี่ยมัน gen 2ครับผมเนาะเปิดตัวที่ gen 2แล้วก็เปิดธาตุ fairy มาใช่ไหมครับตอน gen 2ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับรับรางวัลไปเลยแล้วกันนะครับผมมี quest today มี quest อะไรไหมรอบนี้นะทุกคนเราต้องซื้อตัวนี้นะ quest จิราชิเนาะแต่ว่าเขายังไม่ประกาศว่าให้เราซื้อเมื่อไหร่ปะเอาประกาศแล้วนะครับผม5เหรียญนะซื้อได้ตั้งแต่วันที่20นะครับผมตั้งแต่วันที่20จนถึงวันที่20มีนานะครับใช้เหรียญซื้อไม่ได้นะครับผม quest จิราชิน่าจะเป็น shiny เนาะสีนี้นะครับไฟแอโร่นี่ gen ไหนวะจำไม่ได้อันนี้ชื่ออะไรนะฮิโนยาโคมะใช่ปะยายาโคมะแล้วก็ฮิโนยาโคมะใช่ไหมครับผมนี่ร่าง2เนาะ โอ้โหเบอร์รี่ผมเยอะมากเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์รี่ไอ้นี่ไปบ้างนะผมลาสเบอร์รี่นะที่ผมไม่ทิ้งเบอร์รี่ตอนนี้เพราะว่าผมอาจจะเอา Stardust จากการเปิดของขวัญจากเพื่อนนะฮะให้มันกระเป๋ามันเต็มอยู่ตลอดเวลาเราจะได้ Stardust จากการเปิดของขวัญแทนนะฮะมันดีมากๆเลยนะนี่มัน gen ไหนเนี่ย gen 4เหรอไม่แน่ใจครับมันไม่ผ่าน quest อ่ะ โอเคครับผมเราต้องจับอีกสักพักใหญ่ๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้า2เป็นอะไรบ้างเนาะนะครับผมยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตจับออฟไลน์ตรงนี้ก่อนนะครับผมสำหรับตัวของตัวนี้เนาะเราทำให้เสร็จนะเราจะได้ตั๋วนะครับในการเข้าร่วมงาน Go Tour Hoenn นะใน week หน้านะครับผมวันที่25 26 ใช่ไหมรอบนี้ 2 วันนะครับยังไงเดี๋ยวเรามาทำกันต่อนะรอผมทำ quest ตรงนี้เสร็จสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับมาสักครู่ฮะ มาครับทุกคนครับวันนี้ผมมาแข่งการ์ดนะผมวันเสาร์นะฮะก็น่าจะมีโอกาสได้เจอมอนจับมอนจนครบนะครับจริงๆมันขาดแค่ตัวเดียวเองครับผมมันใกล้จะครบอยู่แล้วนะฮะจับให้ทุกคนดูกันเลยนะครับแต่ตอนนี้คือแบบว่า GPS ยังไม่ refresh เลยฮะน่าจะต้องรีเกมรอบนึงหรือเปล่าโอเคมาแล้วนะครับผม ID รองผมก็กำลังจะเสร็จด้วยนะครับผมทำไปพร้อมกันนะฮะเอ้ยไม่ใช่หรอลิงมัน gen 4เหรอเนี่ยเออว่า gen 3มันพวกลูกจงลูกเจี๊ยบนี่หว่าไอตัวนี้ใช่โอ้ยมอนเต็ม Go to upgrade อัปเกรดไม่ได้อะดี เฮ้ยทุกคนเขาเพิ่มแล้วทุกคน <laughs> ผมเพิ่งรู้เพิ่มช่องกระเป๋าเลยครับผมเฮ้ยอย่างนี้ผมก็ซื้อตรงนี้ได้เลยดิ Training box ครับ นี่ไงผมไม่อยากซื้ออันนี้ตั้งแต่วันก่อนที่มันออกมาแล้วทุกคนแต่ว่า ดีว่ะเดี๋ยวซื้อเลยซื้อเลยนะฮะมันได้ทั้งกระเป๋าได้ทั้งไอ้นี่นะครับผมของแล้วก็แต่กระเป๋าผมเต็มนะฮะเขาน่าจะไม่ยอมให้ผมซื้อหรือเปล่า เฮ้ยซื้อได้ว่ะจับได้แล้วเนาะนะครับโอเคซิสกูนี่คือ gen 3ใช่ไหมนะน่าจะใช่ครับเพราะว่าวันนั้นผมจับซิสกูที่เป็นตัวของกาล่ามันดันนับเด็กให้ผมด้วยผมว่ามันบั๊กหรือเปล่าโอเคครับเราผ่านหน้านี้กันไปเลยนะครับผม ID รองก็น่าจะผ่านหรือเปล่านะ ID รองอีก2ตัวนะครับผมโอเคอันนี้เขาให้เราทำ quest 5 quest นะครับจริงๆมันมีออกมาแล้วนะทุกคนผมเห็นแล้วเพราะว่าผมจะต้อง pan นิดนึงนะฮะอันนี้เราทำไปแล้วไม่ได้แต่ว่า power up make get to นี่ก็จะได้อีก2 quest เอ้ารับตอนนี้ก็ถือว่าได้เหรอเนี่ยดีจังเลยฮะโอเคครับผมยอดไปเลยนะฮะฟรัวต้องโยน excellent หรือ great วะอ๋อให้โดดเฉยเดี๋ยวขาดอีก2ตัวสำหรับ ID รองนะปกติ ID รองผมจะไม่ค่อยทำ quest นะเว้ยแต่ว่าพอดี <laughs> มันเป็นบัตรนะฮะเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมนะครับก็เลยนะทำก็ทำนะฮะ3 heart นี่แค่ให้อาหารก็น่าจะได้นะครับผม power up 3 ครั้ง make great throw แล้ว quest อันนี้ curve throw curve throw นะฮะ curve throw เหรอ great curve throw โอเค เอ๊ะ curve throw ด้วยปะวะหรือว่าแค่ great เฉยๆเมื่อกี้แค่ great เฉยๆปะกลายเป็นว่า ID รองนี่ยังขาดอีกตัวหนึ่งนะเนี่ยคูมาชูนมัน gen ไหนวะต่อไปอันนี้เสร็จแล้วก็จะหมุนเสาเพิ่มได้ถูกปะ power up กับ earn heart ผมให้เป็นโปรฟินไปเลยนะครับจริงๆใช้ quick teach ก็ได้นะทุกคนแต่ผมชอบแบบนี้มากกว่าน้องน่ารักนะครับผมนี่ตัวเบลเลอร์เลย ใช้โปรฟินไปเลยนะมันจะได้แบบว่าได้ใช้บ้างแล้วเดี๋ยวผมไป PVP เล่นนะครับผม โอเคถ่ายรูปนะฮะ earn แบบอย่างรวดเร็วนะครับผมแล้วก็เล่นสักหนึ่งรอบนะฮะเล่นนี่มันได้หัวใจเพิ่มป่าวะหรือว่าแค่ให้โปรฟินมันคือครบหมดแล้ว ขอดูนิดนึงนะครับ Battle Snap Play Together เล่นแล้วเนาะโอเคครับเดี๋ยวเรา Battle 3 รอบนิดนึงนะ Visit a new place น้องไม่ได้บอกอยากไปที่ไหนเลยนี่วะแล้วก็ Power up 3 ครั้งนะครับอีก2 quest นี่ตรงนี้มีเสาพอดีหรือเปล่านะ อีวุยโยนเกตเหรอน่าจะพอได้โอ้โหไม่ถึงเฉยเลยฮะเดี๋ยวตรงนี้ ID รองเราก็ต้องเคลียร์อะไรด้วยนะครับมันไม่มีมอนแล้วอะดีตอนนี้มีบอสเกิดอยู่ด้วยนะแต่คิดว่าไม่น่ามีคนตีครับ นายเติ้ลละกันนะฮะ โยนเกรดประมาณนี้มั้งโอเคครับผมอีก2รอบนะครับผมสำหรับโยนเกรดนะคลิปนี้น่าจะได้ดูเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมก็ถ่ายวิธีการรับบัตรนะก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าเล่นกิจกรรมเพื่อรับบัตรกันด้วยนะครับประมาณนี้แหละนะฮะน่าจะลงให้เร็วที่สุดเท่าที่ผมจะพอทำได้นะครับจริงๆก็มีคลิป Rocket อยู่ด้วยนะที่ต้องทำนะฮะ power up อีก3ครั้งนะฮะอ๋อ power up เป็น10ครั้งได้เลยเหรอเฮ้ยขาดอีกเสาหนึ่งทุกคนผมไม่ถึงอะมีเสาใกล้ๆผมบ้างไหมเนี่ยโอ้โหยังไกลเลยฮะได้คือหมุนเสาอันนี้มันไม่ได้อะดิผมเหลือ quest อีกกี่อันนะ2อัน Take snapshot Pokemon in Y เอ้ยพอดีป่ะวะอันนี้1จะเหลืออีกเท่าไหร่ จะเหลืออีกเท่าไหร่ฮะ ตัวไอดีลองนี่ขาดอีกตัวเดียวครับทุกคนฮะตัวเดียวเลยฮะ เดี๋ยวลองดูมอนที่ดองไว้มีบ้างไหมนะครับ4เฮ้ยพอดีเป๊ะโอ้โหไม่ต้องเดินนึกว่าจะต้องเดินนะครับเมื่อกี้นะครับผมเดี๋ยวเราแค่ power up 10 ครั้งนะฮะก็จะเสร็จ2 quest เนาะนะครับผม power up 10 ครั้งผม power up มอน4ดาวนะครับผม4ดาวตัวที่เรา power up ได้อากาเนลแล้วกันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 6 เองอะ ใช่ปะ6เองครับอีก4ครั้งนะครับผม XL เดี๋ยวค่อยใช้นะครับตัวนี้แล้วกัน7 8 9 10 4 ครั้งเนาะ นะครับเดนนี่ gen ไหนเนี่ยน่าจะ gen หลังๆปะโอเคครับผมเราก็จะหมดแล้วเนาะทุกคนแค่รับ quest นี้ก็น่าจะเสร็จแล้วปะ แล้วก็รับรางวัลกันนะฮะบอลมาอย่างเยอะนะฮะโอเคนี่นะครับผม ticket นะครับก็รับรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับประมาณนี้เนาะแล้ว ticket เราก็อาจจะได้เลือกเลยปะ เห็นบอกว่าเมื่อวานใครทำเสร็จมัน bug หรือเปล่าครับได้เหรียญ2อันเลยนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้อยู่หรือเปล่าหรือว่าคนที่ได้ไปแล้วจะโดนรีหรือเปล่านะฮะหรือว่าเราต้องเข้าไปที่ ticket แล้วเลือกนะเดี๋ยวเราเข้าไปที่กระเป๋านิดนึงนะฮะเราจะได้ ticket มาเมื่อกี้เนาะ นี่นะอ๋อเราต้องเลือกครับผมนะผม choose ruby แน่นอนนะครับผมสีแดงต้องมาก่อนนะนี่แล้วเราก็น่าจะได้รับเหรียญข้างนอกหรือเปล่าป๊อปขึ้นมาหน่อยนี่นะครับผมนี่เรา ได้ medal แล้วนะฮะเมื่อวานน่ะในกลุ่มผมเห็นเขาโชว์กันว่าได้ medal 2อันเว้ยเมื่อเช้ายังเห็นโชว์อยู่แต่เห็นบอกว่าแก้แล้วไม่รู้ว่าเขาจะลบออกหรือเปล่าถ้าไม่ลบออกนี่ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับได้เหรียญ2อันเลยนะครับผมน่าจะหมดแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็สั้นๆนะครับมาพูดถึงวิธีการรับเหรียญกันเนาะนะครับจะได้เตรียมตัวนะครับสำหรับการไปเล่นใน Pokemon Go Tour Hoenn นะที่จะจัดขึ้นในอาทิตย์หน้านี้นะครับวันที่เท่าไหร่วะ25 26เหรอ25 26 นี้นะครับผมก็กิจกรรมใหญ่นะ2วันนะครับใช่2วันใช่ไหมไม่พลาดอยู่แล้วผมทำคลิปข่าวมาให้ทุกคนดูผมจะพลาดได้ไงใช่ไหมฮะนี่ไปดูที่ตรงกระเป๋าเรานะฮะแล้วก็ไปที่ตั๋วใช่ไหม นี่นะครับผม อันนี้คือตั๋วตั้งแต่วันที่ 17 เลยนะทุกคน โอ้โห ถึงวันที่ 26 นะครับ คือเป็นกิจกรรมแบบว่า Go Tour Hoenn จริง ๆ แล้วเสาร์อาทิตย์นี้ก็คือวันนี้กับพรุ่งนี้นะครับผมนะ ที่ผมเล่นอยู่วันนี้ผมเล่นวันเสาร์นะฮะ มันคือจัดที่ลาสเวกัสนะครับผมนะ แต่ว่าที่ประเทศเราเนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรพิเศษนะฮะ ไม่เห็นมีตีบอสไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับ คนที่แบบว่ามีเพื่อนอยู่ต่างประเทศที่ไปเล่นที่ลาสเวกัสก็อาจจะมีคนชวนตีเกนชินคาโอก้ากับเกนชินกาดอนได้นะ จริงๆก็บอกว่าเกนชิป่ะ มันอ่านว่าเกนชิด้วย แต่ผมได้ยินคนเรียกว่าเกนชินเกนชินเกนชินจนผมติดแล้วเนี่ยนะฮะมันเกนชินะครับผมนะร่างไพมอลนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมเราเจอกันใหม่ใน Event ใหญ่นะครับผมนะ Event หน้านี้นะวันเสาร์อาทิตย์เลยนะครับผมนะยังไงก็มีคลิปให้ดูแน่นอนนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะครับและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับตอนนี้มี supporter ระดับนักผจญภัยนะตามชื่อที่ขึ้นนี้เลยนะ support เข้ามานะขอบคุณเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับใครอยากมีชื่อขึ้นเท่ๆอย่างนี้นะครับกดปุ่มจอยปุ่มสมัครด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมอยากมีชื่อขึ้นแบบกี้ก็กดระดับนักผจญภัยมาได้เลยนะครับนะใครยังไม่พร้อมสำหรับรายเดือนก็ไม่เป็นไรนะกดขอบคุณกด thanks นะกดยอดเงินมาได้เลยนะครับเป็นรายรอบก็ได้นะไม่เกี่ยงนะครับผมนะกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยก็ดีนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่นกิจกรรมนะครับผมนะสวัสดี